อาทิตย์นี้ก็น่าจะเป็นอาทิตย์สุดท้าย ของการตกกระพงของผมนะครับ เพราะว่าจะต้องย้ายกลับ ไปทำงานที่บ้านตัวแล้วน่ะน่ะนี่ อื้อหือ อื้อหือ กัด
บอกแล้วถ้ามาตกปลา
นี่ไง
ไกลผม
บอกแล้ว โอ้โห เอาละ ไม่น่ารอดอ่ะตัวเนี้ย ใช่ ไอตัวเนี้ย มันกัดตึ๊บทีหนึ่งแล้วตามมาซ้ำอยู่หน้า พอกัดแล้วผมยก สวัสดีครับผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านครับผม วันนี้ก็ บ่อลุงน้อยพันท้ายนรสิงห์นะครับปลากระพง ปลาลงไว้สองร้อยกว่าตัวนะครับ รอบนี้ก็พักปลา หนึ่งอาทิตย์นะครับเกือบหนึ่งอาทิตย์นะครับผม คนก็ประมาณสามสิบกว่าสี่สิบเนี่ยนะครับผม ไม่เยอะนะครับตกสบายสบายนะครับบ่อนี้คนไม่เยอะนะครับไม่แออัดพื้นที่บ่อก็สิบห้าถึงสิบหกไร่นะครับ ไร่ปลาง่ายๆครับบ่อใหญ่ครับอาทิตย์นี้ก็น่าจะเป็นอาทิตย์สุดท้าย ของการตกกระพงของผมนะครับเพราะว่าจะต้องย้ายกลับ ไปทำงานที่บ้านนะครับที่เหนือนะครับที่จังหวัดเชียงรายนะครับผม ก็ คงจะอีกนานนะครับที่จะได้มาทำคลิปตกกระพงให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ก็ยังไงก็ อย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะครับผมไม่มีกระพงไม่มีเก๋าให้ตกผมก็ จะไปหาตกอย่างอื่นให้ชมกันนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวยังไงเตรียมตัวก่อนนะครับผมใกล้จะถึงเวลาแล้วนะครับผม ไป
อ้าว อ้าว
เอาให้ถึงครับโอ้ยไม่ถึงอ่ะ
มาไกลแล้วบัด <laughs> สลับกันเอา
นั่นไงโอ้ยฝั่งโน้นไม้แรกเลย
โอ้ยฝั่งโน้นจริงด้วยเห็นไหม โดนไม้แรกเลย เอาแล้วรีบวิ่งแล้วเรา
อืม
โอ้โหไม้เดียวโชะ
อ่า ไม้เดียวแล้วเงียบทั้งวัน หน้าประตูน้ำว่าไงครับ
เดือดไหมหน้าประตู
อืมขึ้นไปแล้วนะครับฝั่งโน้น
แต้มเดียว
นะ ตัวเดียวนะ ตัวเดียวนะตัวเดียวนะ โอ้
นี่ไงอยู่ใกล้ๆ
นั่นไง อุ้ยอยู่ใกล้ๆ ไม่ต้องตีไกลเลยนะนะปึ๊ด ปลาเก่าเปล่า <laughs> ผอมเชียว เอาละครับฝั่งนู้นขึ้นละ เออสองสามตัวแล้วน่ะน่ะนี่ มาครับตัวแรกเต็มคอเลยครับ โอ้
กัดอะไรกัดยกเหรอ
จำไม่ได้กอมะน่าจะกอนะน้ำมิ้น ตัวแรกก็เต็มคอเลยนะครับ อืม กกยกยกแหละ กกยกยกแหละ
ยกลูกกอด้วย
ยกด้วยว้ายโทษทีนะครับ อืม ฮะ
หายหมดเลยเฮ้ยสองตัวเหรอ
ปลาเก่าวะเนี่ย
อืม
ฮะ
ปลาใหม่มันอยู่ไหน
อืม นั่นไง
แม่งเดือดอยู่ริมนู้น
โอ้ยฝั่งนู้นใครน่ะ
เฮ้ยเราก็ไม่ถึงนะ
หยุดอะจังหวะหยุดนะเมื่อกี้อะ
เหรอ
โอ้
อืมแม่งขึ้นดีว่ะ
โอ้
ฝั่งนู้นก็อยู่
เราต้องตีให้ถึงนี่
เอ้ย นู่น
อือ
ครับสวัสดีครับ
มาเลยมาเลย
ขวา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 เอ้ยซ้ายดิ
อ่าขวามา ขวามา ฮะซ้ายมา
เอาเอาเอา
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย มุดเลย
ยังอยู่ยังอยู่
เอาไปแล้ว
โอ้ย
เอา
มันป่ามันป่าเออเป็นป่า
แม่งเข้าพอดี
เออเข้าพอดีเลยอ่ะ นั่นไง
เฮ้ยทำไมมันไม่กัดวะ
ฮะ ใจเย็นครับใจเย็นครับ
หรือว่ามันไม่กินปลาบ้างวะ
กินดิ อาทิตย์ที่แล้วก็ปลาบ้างปลาบ้าง
ลาม
นั่นไง อ่ามานะมันมา เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้อ่ะไม่ไม่กินใจเลยนะ ไม่กินไกลไม่กินไกล เขียวก็กาด ปลาออกข้างนอกครับ หายไปเลย เดี๋ยวข้ามมาฝั่งนี้ดีกว่านะครับ น่าจะหาตัวง่ายกว่า ตัวหนึ่ง <laughs> ฮะ ไม่ค่อยเข้าครับ <laughs> จะเปิดสามตัวได้สองตัว นี่ไง เออมันต้องย้อนแดดแล้วอ่ะ โอ้ย โอ้โห ตุ๊ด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 เงียบเลยโอ้โหปลาใครเนี่ยตัวใหญ่ด้วยอ่ะ อุ้ย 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 อุ้ย
เร็วๆนะเร็วๆเดี๋ยวไม่ทัน
สิบแปดไปจำสวัสดีครับ ลุงกล้วยสวัสดีครับลุงกล้วย
เอาเลยครับ
น้าสวัสดีครับ
นะยืนปิดฝั่งเขาเลย
แต่แต่ก็ไม่ค่อยเดือดนะวันนี้ อ่า อาสมบูรณ์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กี่แต้มแล้วเนี่ย
สองตัว
เฮ้ย
โดนยัง
ตัวเดียวฝั่งนู้นนะ
ปลาไม่ค่อยกัด
เออ
ปลาพักวันเดียว
นะ
เนี่ย
บอกลุงน้อยไม่ต้องพักนานหรอก
เออพักวันเดียวเปลี่ยนแผนใหม่
อ่า
นี่มันรู้เยอะไง ท้องมันกิ่วเลยเนี่ยเพราะว่ามันมันไปเจอพวกที่กัดเบ็ดมาก่อนไงที่คุยกันไงทีนี้ไง แหม ร้ายจริงๆมึงอย่านะมึงอย่า เออ
แหมยกเอายกเอานะเราอ่ะ
หลุดไปสองแล้ว
นั่นไง นะสวัสดีครับเปลี่ยนฝั่งเหรอ
ไม่ไหว
ไม่รู้น้องปาล์มจะกินฝั่งไหนเนี่ย กี่แต้มแล้วครับ
หนีมันเลยหนีฝั่งนู้นมาเลย
นานัทสวัสดีครับ กี่แต้มแล้วเนี่ย จริงเหรอโอ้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  ใส่โค้งเลย นั่น โดนเลยโดนเลยนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย กระเด็นเลยอ่ะ นะไม่ต้องให้เขามาเก็บตกหรอกเอาขึ้นได้ขึ้นก่อน
เอาไว้วันอาทิตย์เหงา
นั่นไงสวัสดีครับ
ดีครับ
กี่แต้มแล้วเนี่ย
ตัวเดียวเนี่ยไปแบ่งมาเนี่ย
ไปแบ่งมา
มันไม่ค่อยกัดมา
ผมก็สีนี้น่ะ
เนี่ยสีเดียวกันมา
ใช่สีเดียวกันแต่หางเหลืองของผม
ไม่ค่อยกัด กัดแล้วนะ ไปโอทีเหรอ อาจารย์ได้ตี
โอ้โหมายืนสวนแดดอย่างเงี้ย สุดยอด
ไม่กัดไกลค่ะ
ไปกะเลน จะหยามมันเกินไปเปล่าฮะ น้ำเช้ากะเลนลงแล้วเนี่ย โอ้โห อยู่ไหนวะเนี่ย ว้าย ว้ายกระชังใคร วิ่งเข้ากระชังรอเลยอ่ะ เอ้าสีเดียวกันนะ ทำงานแล้ว
ของแหว่งแหละ เบื่อนะ
นะ
เหี้ยแม่งไม่มีความทนเลย ไม่ต้องไม่ใช่ไม่ถูก
โอ้โหเรานี่นิ่งๆนิดมาเลยนะพูดจาอะไรเลยนะ
เฮ้ยที่ใครที่มันดิ
ที่ใครที่มันดิ
เออไม่รู้มันนี่หว่า
หลุมใครหลุมมันดีวะ
บอกด้วยนะครับผม
ครับครับ
เป็นเกี่ยว
เอ้าผมคิดอยู่นี่ครับมาอีกแล้ว
ตายตาย
ตอกแตกหน้าดู
ระวังระวัง
กูสละดีกว่าตัวสุดท้ายชีวิตแล้วเหรอ
หักง่ายจังอ่ะโป๊ะเลยอ่ะ
ไม่เคยหักนะเนี่ย
แอคมา
ใช่มันต้องปกติเสียแล้ว
มีเกือบสิบกว่าปีแล้วนะเนี่ย
สละชาติเพื่อชีพอ่ะ
โดนแดดโดนลม ผมโดนแดดโดนลม
อืม
เกือบสิบปีแล้วเนี่ยอยู่กับเราเราอุตส่าห์เปลี่ยนไกด์ไปเรื่อยๆ ไม่เป็นไร
อือหือ อือหือ กัดอยู่แค่นี้เองโอ้โห มันกัดมาทีนึงแล้ว ตึ๊บไม่โดนเหยื่อตามมาซ้ำเลยอะ โอ้โห ไม่ต้องตีไกลเลยนะแบบเนี้ย
เป็นอย่างนี้ทุกที
แม่
เท้าไปเจอ
มันจะได้โซเดียสหรอวะ
จัดเลย
ได้โซเดียส
หลอดวะเนี่ย จะกัดก็จะกัดก็ง่ายเกิน
กัดก็กัดง่ายไม่กัดก็ไม่กัดเลย
ไม่กัดก็ไม่กัดเลยอะ
มันไม่กัดก็ยังไม่สะกิดเลย
อืมไม่เอาเลยอะไรก็ไม่เอา
ใช่
ไป นอนไปลูกนอนไปนอนยาวๆไป นอนยาวๆไป
ได้นะพี่
หลังนะครับ สุดหล่ออยู่หลังหนึ่งตัวนะครับ
น้าก็ตกยังไงอ่ะ
ฮะ
ก็ตกไง
อุ้ยหย่อนหย่อนก็กัด
ย้อนแล้วก็แดก
อ่าปลาบ่อลุงน้อย
โอ้โห
จำหน้าได้
จำหน้าได้แล้ว
หลังนะครับหลังนะครับหลังครับ
หาวิชาใหม่
มันตามมาตึ๊บตรงเนี้ย ถ้าอย่างนี้ตรงนี้มันก็มีดิ ฮะ
บอกแล้วถ้ามาตกปลา
นี่ไง
ไกลถ้ามาตกปลา
นี่ไง
ไกลผม
บอกแล้ว
โอ้ย
บอกแล้วถ้าอย่างนี้ตรงนี้ก็มี
ดูเดี๋ยวมาถึงเอา
ถึงเอาปลาเขาเลย
ไม่หลุด
กัดเต็มคำเลย
หลุมใครหลุมมันนี่วะ
ใกล้กันแล้วเรา
โอ้ตั้งนานแล้วได้อย่างนี้
จำหน้าได้นะพี่
เต็มคำเลยอ่ะ โอ้โห จะรอดไหมเนี่ย
กินอะไรนะครับ
วีแบทครับ
แบทตัวลายๆอ่ะ
ตัวสีปลานิลอ่ะ
ตัวเขียวแล้วไม่เอา
โอ้โหจะลงคออยู่แล้วเนี่ย
ยอดจริง จะรวยทำอะไรก็รวย
นะ
ตัวติดๆเลยนะยังเห็นนะเขียวไม่แดง แดกก็นินไม่ใช่
ไม่น่ารอดอ่ะตัวนี้
เดือนห้างแล้ว
โอ้โห
เลิกตกปลาดีกว่า
แหมอาทิตย์ที่แล้วไม่เห็นพูดแบบนี้เลย อาทิตย์ที่แล้วก็รวยนะเราอ่ะ สามสี่ครับ
เอาที่แบตอย่างเดียวเลยบ่
วีแบทไอสีปานินนะครับ สามตัวนี้สีเดียวเลยนะ
นี่ด้วยใช่ไหม
ใช
ทอดแต่เช้าเลยผมเนี่ย
่ <laughs> ไอตัวเนี้ย มันกัดตึ๊บทีหนึ่งแล้วตามมาซ้ำอยู่หน้า พอกัดแล้วผมยกขึ้นเลย <laughs> เนี่ยดูนะเนี่ยดูตีตีไปตรงกลางนะแต่ว่ากอเข้ามาถึงข้างในเนี่ยถึงจะกัด
ที่ได้ได้ใกล้ๆนี่เหรอ
ใช่ครับกัดปุ๊บยกขึ้นเลยอ่ะ
อ่าว่ายรออยู่ ตัวที่กัดโอ้ยปีนอยู่กลางๆนั่น
<laughs> ตัวใหญ่นะกัด โอ เอส พี อ่ะ
เออ ก็ตัวนี้
นี่ไง โอ้โห
อืมเด็ดนะ
มาเนี่ยได้คลิปเฉยเลยนะครับ
ได้เลยที่ไม่โดน เกี่ยวเล็กด้วยใช่ไหม
อ่า น้ำมิ้น น้ำมิ้นปลาตัวแรก <laughs> เอ๊ะ อุ้ยอะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ย
นี่แหละครับ ของดีแล้วครับเก๋าเก๋า
โอ้โหปลาเก๋า หืม เอาละ อุ้ยหลุดโอ้โห ว้า กัดเว้ยกัดเว้ย ไม่ได้เล่นเบรกซะเลยนะจำ อัดอย่างเดียว กัดตื้อๆ กัดเหมือนเกี่ยวอะไรมาไม่แน่ใจเลย โอ้โห เงียบๆไปเลยนะปลา หลุดไปได้ โอ้ โทษทีครับโทษทีครับ เอาด้วยว่าปลาเอาไปเลยไปเลย ของใครอ่ะ อ๋อให้ผมมาเหรอ อ๋อ โอ้ยเดี๋ยวนะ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  เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวหาจังหวะโยนให้ก่อน หนึ่งสองสามไปเลย
All I wanna do is feel you on my skin. Oh, let this feeling take me over.
โอ้ย โอเคครับผม อ่า
You're all I
แมตช์อำลาก็วันนี้ก็
ever wanted.
สิบเอ็ดโมงแล้วผมไม่ไหวแล้ว อากาศร้อนเกินนะครับผม ปลาก็ ถ้าเป็นแบบนี้ปลาก็ยังจะกัดทั้งวันนะครับขึ้นเรื่อยๆขึ้นทั้งวันเลยนะครับ เพราะว่าตอนเช้าน้ำมันไม่ไม่เดือดนะครับผม แบบนี้ไล่ปลาง่ายนะครับผม ยังไงก็ฝากบ่อลุงน้อยพันท้ายนรสิงห์ไว้ด้วยนะครับผม เป็นบ่อเหยื่อ ปลอมล้วนนะครับผมก็ เดี๋ยวเดือนหน้านะครับอาจจะย้ายไปบ่อหนึ่งนะครับฝั่งตรงนู้นนะ เผื่อจะมีปลาเก๋าปลา อย่างอื่นให้เล่นบ้างนะครับผมก็ฝากติดตาม บ่อลุงน้อยพันท้ายนรสิงห์ด้วยนะครับแล้วก็อย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะครับผมเดี๋ยวไปตกปลาอย่างอื่นให้ดูนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ